สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ฝ้ายจะแบ่งปันวิธียกเลิกแอปพลิเคชันเสียเงิน Android ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามดูวิธีการกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ ให้เราคลิกเข้าไปที่ Play Store ของเราเลยนะคะ แอปนี้นะ เมื่อมาที่หน้านี้ให้เราคลิกที่รูปโปรไฟล์ของเราค่ะ มุมบนขวามือเลยนะคะ จากนั้นให้เลือกที่ฟังก์ชันที่ 3 ค่ะ การชำระเงินและการสมัครใช้บริการนะคะ จากนั้นให้เลือกการสมัครใช้บริการค่ะ เมื่อมาที่หน้านี้เขาก็จะแสดงแอปพลิเคชันที่เราซื้อแบบพรีเมียมจ่ายรายเดือนหรือว่ารายปีเอาไว้ค่ะ ซึ่งทุกแอปถ้าหากว่าเราซื้อไว้หลายแอปก็จะโชว์ที่หน้านี้ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นแอปที่เราใช้งานอยู่นั่นเองค่ะ เราต้องการยกเลิกแอปพลิเคชันนี้เราก็คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ ที่แอปนี้นะคะ ต้องการยกเลิกอันไหนก็สามารถคลิกเข้าไปที่แอปพลิเคชันนั้นได้เลยนะคะ จากนั้นเมื่อมาที่หน้านี้แล้วค่ะ ด้านล่างสุดนะคะ ที่เป็นตัวอักษรสีเขียวนั้นเขาจะมี 2 เมนูให้เราได้เลือกนะคะ เมนูแรกคือหยุดการชำระเงินชั่วคราว เมนูที่ 2 คือยกเลิกการสมัครรับข้อมูลค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเมนูแรกหยุดการชำระเงินชั่วคราวนั้น เราสามารถหยุดชำระชั่วคราวได้นะคะ เดี๋ยวเราลองกดไปดูกันก่อนนะ คลิกเข้าไปที่หยุดชำระเงินชั่วคราวค่ะ ไปดูว่าเขาจะให้หยุดชำระในรูปแบบไหนได้บ้างนะคะ มาที่หน้าการตั้งค่าระยะเวลาหยุดชั่วคราวค่ะ เขาแจ้งเอาไว้ชัดเจนเลยนะคะว่า การชำระเงินของคุณจะหยุดลงชั่วคราว หลังจากระยะเวลาการสมัครใช้บริการปัจจุบันสิ้นสุดลงในวันที่ 27 มกราคม 2565 การชำระเงินจะเริ่มขึ้นโดยอัตโนมัติอีกครั้งในวันที่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำการหยุดชั่วคราวกี่เดือนนะคะ เขามีให้เลือก 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน ตามนี้เลยค่ะ ซึ่งเราจะสามารถหยุดชำระเงินชั่วคราวได้ไม่เกิน 3 ครั้งใน 12 เดือน หรือว่าไม่เกิน 3 ครั้งใน 1 ปีนั่นเองค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะหยุดชั่วคราวให้เรากดยืนยันในพื้นที่สีเขียวนี้ไปได้เลยนะคะ แต่ว่าในกรณีนี้ที่ฝ้ายจะทำให้ดูจะทำการยกเลิกเป็นการถาวรค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าหลงมุมนะ ถ้าเราจะยกเลิกถาวรให้เราคลิกที่ยกเลิกนะคะ ไม่งงนะคะ จากนั้นก็จะกลับมาที่หน้าเดิมเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ให้เราเลือกที่ยกเลิกการสมัครรับข้อมูล เพราะเราต้องการยกเลิกเป็นการถาวรนะคะ คลิกที่อันล่างสุดได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะมาที่หน้านี้ค่ะ เขาก็จะถามย้ำเราอีกครั้งละ เหมือนกับเป็นการจะรั้งเอาไว้ให้ใช้บริการต่อด้วยการแค่หยุดใช้บริการชั่วคราวเท่านั้นหรือเปล่า <laughs> อาจจะเป็นกลยุทธ์ของเขาได้นะคะ อาจทำให้เราสับสนได้เหมือนกัน เขาถามว่าต้องการหยุดสมัครใช้บริการชั่วคราวไหม คำตอบก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราต้องการจะหยุดเป็นการถาวรถูกไหมคะ อย่าหลงมุมนะ ถ้าเราไปเลือกคลิกที่พื้นที่สีเขียวตรงนี้หยุดจะเป็นการหยุดสมัครใช้บริการชั่วคราวเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราต้องการยกเลิกเป็นการถาวรเราเลือกเลยค่ะ ไม่เป็นไร เขาอุตส่าห์เสนอความคิดเห็นมาเราก็ไม่รับนะคะ ต่อมาค่ะ จากนั้นจะมาที่หน้าเหตุผลที่เขาจะให้เราเลือกเหตุผลว่าทำไมเราต้องการที่จะยกเลิก เพื่อที่เขาจะนำไปให้กับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ได้นำไปพัฒนาต่อไปนั่นเองนะคะ เราจะเลือกเหตุผลข้อไหนก็ได้ หรือเราไม่จำเป็นต้องตอบก็ได้ค่ะ ไฟเลือกเหตุผลนี้ไม่ต้องการตอบนะคะ จากนั้นเขาจะให้เรากดดำเนินการต่อในพื้นที่สีเขียวด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นเขาก็จะบอกรายละเอียดเอาไว้นะคะว่ายกเลิกการสมัครใช้บริการไหม เราต้องการยกเลิกอยู่แล้วถูกไหมคะ ระบบจะยกเลิกการสมัครใช้บริการเมื่อสิ้นสุดช่วงเวลาที่เรียกเก็บเงินในวันที่ 27 มกราคม 2565 และจะไม่มีการเรียกเก็บเงินจากคุณอีก สาระสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะ หลังจากวันที่ดังกล่าวคุณจะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์เหล่านี้จากแอปพลิเคชัน KineMaster ที่เราใช้งานอยู่นะคะ ซึ่งเขาก็จะบอกรายละเอียดว่าจะใช้อันนี้ไม่ได้ จะไม่สามารถใช้บริการต่างๆเหล่านี้ได้ และก็พร้อมกับตอกย้ำด้วยว่าสามารถเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลาก่อนการยกเลิกนะคะ คือเขาพยายามจะรั้งเราไว้ให้ใช้บริการของเขานั่นแหละ เราก็ตัดสินใจไปเลยค่ะ ว่าเราจะยกเลิกการสมัครรับข้อมูลนะคะ คลิกในพื้นที่สีเขียวด้านล่างสุดได้เลยค่ะ ระบบจะยกเลิกการสมัครใช้บริการ สักครู่เดียวเท่านั้นล่ะค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ระบบยกเลิกแล้วนะคะ คราวนี้เราจะเช็คดูว่าที่เราทำการยกเลิกไปนั้น ระบบได้ยกเลิกให้เราแล้วจริงหรือไม่ ให้เราเข้าไปที่ Google Play ของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็คลิกที่รูปโปรไฟล์ของเราเหมือนเดิม จากนั้นเราก็เลือกที่ฟังก์ชันที่ 3 เหมือนเดิมนะคะ การชำระเงินและการสมัครใช้บริการค่ะ จากนั้นก็เลือกอันที่ 2 เหมือนเดิมค่ะ การสมัครใช้บริการ เมื่อมาที่หน้านี้แล้วก็จะแจ้งรายละเอียดเอาไว้แล้วล่ะค่ะว่าแอปพลิเคชันที่เราใช้งานอยู่ได้ทำการยกเลิกแล้ว แต่ว่าระหว่างนี้ เนื่องจากเราทำการยกเลิกก่อนวันครบดีลค่ะ จะสิ้นสุดในวันที่ 27 มกราคมนี้ถูกไหมคะ ณ วันนี้เราทำการยกเลิกไปแล้ว แต่ว่าเรายังคงสามารถใช้บริการแอปนี้ได้ไปจนถึงวันสิ้นสุดก็คือวันที่ 27 มกราคมนั่นเองค่ะ หรือเราอยากจะเปลี่ยนใจสมัครใหม่ก็ย่อมทำได้อย่างง่ายดาย คลิกตรงนี้เพื่อสมัครใหม่ได้เลยนะคะ จะเห็นได้ว่าวิธีการยกเลิกใช้บริการแอปพลิเคชันเสียเงิน ไม่ว่าจะเป็นแบบรายเดือน หรือรายปี ทั้งแบบชั่วคราวแล้วก็แบบถาวรของ Android นั้นสามารถทำได้อย่างง่ายๆ เพียงไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นก็สำเร็จแล้วนะคะ และที่สำคัญไฟเชื่อว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่เข้ามาดูไม่มากก็น้อยค่ะ เพราะว่าหลายคนนั้นหาวิธีการยกเลิกไม่ถูก หรือว่ากดไม่ถูกต้องก็จะไม่สามารถยกเลิกได้สักทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอที่ฝ้ายจะนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ